สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องแฝดไทบ้าน วันนี้อยากชวนคุยเรื่องหนึ่งที่มนุษย์เงินเดือนหลายคนน่าจะเคยคิด เงินเดือนแค่นี้เก็บเงินยังไงให้ถึงหลักแสน บางคนอาจจะคิดว่าต้องมีรายได้เยอะ ต้องทำธุรกิจ ต้องมีโบนัสก้อนโตเท่านั้นถึงจะเก็บได้ แต่จริงๆ แล้วแค่เก็บเงินหลักร้อยต่อเดือน ก็สามารถสร้างพอร์ตหลักแสนได้เหมือนกันนะครับ ลองนึกภาพง่ายๆ ถ้าวันนี้เราเริ่มเก็บวันละ ร้อย บาท สิ้นเดือนเราจะมี สามพัน บาท สิ้นปีเราจะมี สามหมื่นหกพัน บาท และถ้าเรามีวินัยเก็บต่อเนื่องไป สาม ปี เงินก้อนนี้จะกลายเป็นมากกว่า หนึ่งแสน บาท โดยที่ยังไม่รวมดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนจากการลงทุนเลยนะครับ แต่ความลับของการเก็บเงินไม่ใช่ว่าเราจะหาเงินให้ได้เยอะที่สุด แต่มันอยู่ที่วินัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวันต่างหาก มนุษย์เงินเดือนอย่างเราอาจไม่มีเงินก้อนใหญ่ในทีเดียว แต่เรามีรายได้ประจำทุกเดือน นี่แหละคือข้อได้เปรียบ เพราะถ้าเราหักเก็บอัตโนมัติ เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน หรืออย่างน้อย ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วนำไปต่อยอดในกองทุนรวม ดอกเบี้ยทบต้น หรือการลงทุนความเสี่ยงต่ำ ผ่านไป ห้า ปี คุณอาจจะมองบัญชีตัวเองแล้วตกใจว่า นี่เรามีเงินหลักแสนจริง ๆ หรอ ทีนี้หลายคนอาจถามว่า แต่เงินเดือนก็แทบไม่พอใช้ จะเก็บยังไง นี่คือ สาม เทคนิคเล็ก ๆ ที่ใช้ได้จริง เก็บก่อนใช้ พอเงินเดือนเข้าปุ๊บ โอนเข้าบัญชีเก็บทันที เช่น ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาท อย่ารอเก็บตอนเหลือ เพราะส่วนใหญ่จะไม่เหลือ ใช้บัญชีแยก ทำบัญชีสำหรับเก็บเงินโดยเฉพาะ ไม่ต้องทำบัตรกดเงินสดไว้ จะได้ไม่เผลอใช้ ต่อยอดให้งอกเงย เลือกการลงทุนที่เหมาะกับตัวเอง เช่น กองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนดัชนี หุ้นปันผล หรือแม้กระทั่งฝากประจำดอกเบี้ยสูง ที่สำคัญที่สุดคือ อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะทุกการเก็บของคุณคือการซื้ออนาคตของตัวเอง บางคนอาจเริ่มเก็บได้เดือนละ ห้าร้อย บางคนพัน ไม่สำคัญเลยว่าใครเริ่มมากกว่าหรือน้อยกว่า สิ่งสำคัญคือคุณเริ่มวันนี้หรือยัง ลองนึกถึงตัวคุณในอีก ห้า ปีข้างหน้า คุณจะขอบคุณตัวเองที่เริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้ ถึงแม้จะเป็นแค่หลักร้อย เพราะวันนั้นคุณจะมีพอร์ตหลักแสนเป็นของขวัญให้ตัวเอง และที่สำคัญมันจะกลายเป็นพลังใจว่า ถ้าเราทำได้หลักแสน หลักล้านก็ไม่ไกลเกินเอื้อม สรุปง่ายๆเลยครับ มนุษย์เงินเดือนไม่ได้แพ้ใครหรอก เรามีรายได้สม่ำเสมอ แค่หักเก็บหลักร้อยก็ไปถึงหลักแสนได้แน่นอน สิ่งที่ต้องมีคือ วินัยและความต่อเนื่องเท่านั้นเอง แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหลักร้อยในวันนี้ ให้กลายเป็นพอร์ตหลักแสนในอนาคตหรือยังครับ